ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป
ทรายกองโตที่เห็นในโกดังทั้งหมดนี้นะคะก็คือวัตถุดิบหลักที่สำคัญในการผลิตกระจกที่เราพอจะทราบกันค่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่ทรายเท่านั้นนะคะในการทำกระจกนั้นก็ยังต้องอาศัยวัตถุดิบชนิดอื่นๆร่วมด้วยค่ะซึ่งวัตถุดิบที่สำคัญแล้วก็ใช้ในปริมาณมากไม่แพ้ทรายเลยก็คือเศษกระจกค่ะ
นี่ตอนนี้นะคะเราเข้ามาตรงที่เขาเก็บเศษกระจกนะคะจะเห็นว่ากระจกนี่กองสูงท่วมหัวเลยนะคะ ที่สำคัญระวังเดินเหยียบเศษกระจกค่ะ
กองกระจกใหญ่ๆนี้กี่กองครับที่นี่
ที่นี่จะแยกสี
ฮะ
แต่อันเนี้ยคือใสก็คือที่นี่โซนตรงบริเวณที่เรายืนอยู่นี่คือใสเลย
ครับ
ค่ะ
เป็นหลัก เราจะไม่ให้สีเข้ามาปนอยู่ในนี้เลย
อืม
แล้วกระจกเนี่ยนอกจากมาจากในโรงงานเองที่เหลือจากโรงงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันมาจากที่ไหนอีกบ้างคะ
ก็จะมีจากที่เราขายกระจกเนี่ยให้ไป
ค่ะ
กับลูกค้า ลูกค้าเมื่อเขาไปตัดตามไซซ์ที่ขาย
ฮะ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือ ก็จะมีเหมือนกับนั่นแล้วก็รวบรวมอะค่ะ แล้วก็นำกลับมาขายให้เรา
อืม
อ๋อ
อืม
ร้านเล็กร้านน้อยอะไรนี่ก็จะรวม
ด้วย ค่ะก็จะมีเป็นบริษัทที่เขาเหมือนรับเหมือนพวกซาเล้งอะค่ะคล้ายๆอย่างงั้น
อ๋อ
คือเขาจะตระเวนไปรับตามร้านกระจกทั่วๆไปร้านทำกรอบรูปร้านทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้นะคะก็เห็นแล้วว่าส่วนประกอบในการทำกระจกที่สำคัญก็ได้แก่ทรายแล้วก็เศษกระจกนะคะ
ครับ
ข้างหลังที่เราเห็นเป็นกองๆอยู่นี่ไม่ใช่ขยะกระจกนะคะแต่ว่าเป็นวัตถุดิบในการทำกระจกค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามที่มาก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ทรายที่เขานำมาผลิตกระจกที่เขาเรียกว่าทรายแก้วนั้นมาจากไหนทำไมเขาถึงเรียกว่าทรายแก้วแล้วมันต่างจากทรายธรรมดาอย่างไรบ้างนะครับและอีกส่วนหนึ่งเราจะไปตามนะครับว่านอกจากกระจกที่ได้มาจากตัวโรงงานเองแล้ว
ค่ะ
กระจกส่วนอื่นๆที่เขาไปรับซื้อตามที่ต่างๆเขามีวิธีการรับซื้อกันอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เราจะไปตามที่มาของวัตถุดิบเหล่านี้ก่อนนะครับก่อนที่จะกลับมาที่โรงงานกระจกเพื่อดูการผลิตกระจกอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากบริษัทกระจกไทยอาซาฮีที่จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้ผมมาที่นี่นะครับที่บริษัทตะวันออกพัฒนาจำกัด ที่นี่เป็นเหมืองทรายนะครับ เป็นที่ป้อนวัตถุดิบหลักสำหรับการผลิตกระจกให้กับโรงงานผลิตกระจก เรามาที่นี่เพื่อมาดูนะครับว่าเขาทำเหมืองทรายกันอย่างไรบ้าง ทรายที่เขาใช้นั้นเป็นทรายประเภทไหน เขาเอาทรายขึ้นมาได้อย่างไร แล้วทำอย่างไรบ้างนะครับในการส่งทรายเข้าสู่โรงงานกระจกบ้างครับ เหมืองทรายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ครับ ที่นี่มันเป็นแหล่งทรายเยอะนะครับ
ตามข้อมูลนะฮะตามข้อมูลก็คือแหล่งทรายแก้วเนี่ยมันจะอยู่ในจังหวัดระยองสัดส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็จะอยู่ในตำบลก่ำกับตำบลชากระพง
ครับ ทรายที่นี่มีกำลังผลิตสักเท่าไหร่นะครับต่อวัน
ต่อวันถ้ากำลังการผลิตเต็มที่เนี่ยเราเคยทำได้1,000 ตันต่อวันนะฮะ
โอ้ 1,000 ตันต่อวัน
ครับแต่ณตอนนี้ที่เราทำเนี่ยเราทำอยู่ที่ประมาณ600 ตันต่อวัน
ฮะ
ครับ
อย่างใน600 ตันนี่ส่งโรงงานกระจกสักกี่ตันกันครับ
600 ตัน 70% เป็นของกลุ่มโรงงานกระจกครับ
อืม
ครับแล้วก็
แล้วที่เหลือนี่ไปที่ไหนบ้างฮะ
ที่เหลือก็เป็นกลุ่มเซรามิก
อืมครับ
ครับแล้วก็อุตสาหกรรมแก้ว
ครับ
ครับ
ถ้าจะดูว่าวิธีการเอาทรายขึ้นมาจากพื้นดินนะครับวิธีการทำเหมืองนี่อยู่ตรงไหนนะพี่
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมพาเข้าไปที่เหมืองแล้วก็ไปดูกรรมวิธีการแต่งแร่นะฮะครับ
อ่าฮะ ตอนนี้มาถึงเหมืองทรายแล้วนะครับ ธีรเดชครับตรงนี้คือที่ที่เรายืนอยู่นี่ก็คือเหมืองทรายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
คือก่อนหน้านั้นมันก็คือเป็นสนามเป็นแบบว่าเป็นป่าเป็นที่โล่งธรรมดาฮะ
ใช่เป็นที่เป็นทุ่งโล่งแล้วก็มีต้นไม้ต้นเสม็ดต้นกงกลางขึ้น
ครับแต่พวกนี้เวลาเราขุดไปมันก็คือจะพื้นเป็นมันก็จะเป็นทรายอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก่อนการทำเหมืองเนี่ยเราจะเปิดหน้าดินลงไปประมาณ30 เซน
ก็จะเจอเป็นทราย
ลงไปก็จะเจอเป็นทรายประเภทนี้ฮะ
อ๋อดูมันคล้ายๆแป้งนั่นเลยนะแล้วจริงๆทรายที่เราใช้ที่เหมืองนี่มันต่างจากทรายที่อื่นยังไงครับต่างจากทรายก่อสร้างทรายตามชายหาดทรายอะไรพวกนี้ยังไงบ้าง
ถ้าทรายตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซนที่เราเรียกว่าแหล่งแร่ทรายแก้วนะฮะแต่ถ้าทรายตามชายหาดเนี่ยมันก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เอามาทำได้แต่มันก็ต้องเพิ่มสัดส่วนในการแต่งแร่เพิ่มขึ้นก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าทรายชายหาดเนี่ยเปลือกหอยจะเยอะเพราะฉะนั้นเปลือกหอยเยอะเนี่ยค่าแคลเซียมสูงมันก็จะมีอุปสรรคในการทำกระจก
ฮะ อืม ครับ อืม
แล้วก็ถ้าเป็นทรายหยาบเนี่ยทรายหยาบนี่ค่าซิลิก้ามันจะต่ำ
อ๋องี้แสดงว่าพวกทรายแก้วที่เรามาทำกระจกนี่เราก็ถือว่ามันเป็นแร่อย่างหนึ่ง ในเนื้อทรายเหล่านี้จะมีแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับที่มีชื่อทางวิชาการว่าซิลิก้าซึ่งเป็นแร่ธาตุที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ทรายเป็นสิ่งจำเป็นต่อการผลิตกระจกนั่นเองครับ แต่ว่าทรายที่ได้จากเหมืองตรงนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะทรายทั้งหมดนี้จะต้องไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการแต่งแร่ก่อนนั่นก็คือการคัดขนาดของเม็ดทรายให้ได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วก็ทำทรายให้สะอาดครับ ตอนนี้ทรายที่ผ่านกระบวนการผลิตผ่านกระบวนการคัดสรรจากเหมืองทรายที่จังหวัดระยองตอนนี้พร้อมที่จะเดินทางไปพร้อมๆกับรถ10 ล้อคันนั้นนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปสู่โรงงานกระจกไทยอาซาฮีแล้วครับ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ มาที่แหล่งรับซื้อกระจกนะคะ เราจะเข้ามาดูว่าเขารับซื้อเศษกระจกกันที่ไหน รับซื้ออย่างไร แล้วก็เศษกระจกที่ซื้อเนี่ยเป็นกระจกแบบไหนกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ พี่คะที่นี่เนี่ยเป็นที่รับซื้อกระจกเหรอคะ ที่นี่คือ
อืมคือเรารับเก็บข้างนอกด้วยแล้วก็รับซื้อด้วย
เหมือนรับซื้อของเก่าเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็คล้ายๆอย่างนั้นแต่เรารับเฉพาะกระจก
กระจกอย่างเดียว
ใช่ค่ะกระจก
ค่ะ แล้วเวลาไปรับเนี่ยไปรับที่ไหนไปซื้อที่ไหนบ้างคะ
ที่ออกไปซื้อก็คือตามร้านทั่วไป
ไปไหนคะ
ไปปิ่นเกล้าค่ะ
ไปกี่คนคะ
ไปกัน3 คน เป็นพนักงาน 2 คน
3 คน อ๋อ2คนนี้นี่ไปขนเหรอคะ
ค่ะ ไปช่วยตักแล้วก็ขนขึ้นรถ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปกับรถกระบะของพี่ประนอมนี้นะคะ เพื่อจะไปดูการซื้อกระจกกันค่ะ
ธุรกิจของพี่ประนอมก็เหมือนกับซาเล้งทั่วไปนะคะที่จะออกตระเวนไปทั่วทั้งกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะโดยที่รถกระบะของพี่ประนอมนะคะก็จะออกตระเวนตามร้านขายกระจกหรือว่าร้านอลูมิเนียมไม่เกี่ยงเลยนะคะว่าจะเป็นร้านเล็กหรือว่าร้านใหญ่เพราะว่าสำหรับพี่ประนอมแล้วนะคะเศษกระจกเหล่านี้ไม่ใช่ขยะค่ะแต่ว่าเป็นของมีค่าที่สามารถขายเป็นเงินได้ค่ะ
ก็เพราะว่าร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่นะคะ กระจกปริมาณเขาจะเยอะเราก็จะทำถังให้ใบใหญ่
อ๋อถังใหญ่หน่อย
ถังใหญ่ถังจะใหญ่หน่อย
แล้วถ้าร้านเล็กล่ะคะ
ถังเล็กเราก็จะมีเป็นถัง200ลิตรหรือว่าเป็นถังขนาดเล็กลงอะค่ะ
อ๋อเรียกว่าจะรับกระจกจากเขาเนี่ยก็ต้องหาที่เก็บกระจกให้เขาด้วย
ใช่ค่ะเพื่อความสะดวกของลูกค้าค่ะ
นี่จะเห็นนะคะว่า ถังใส่กระจกที่ตอนเรามานี่เต็มๆถังแป๊บเดียวนะคะ10กว่าเข่งแล้วค่ะ ถามหน่อยได้ไหมคะว่าซื้อกระจกเนี่ยเข่งเท่าไหร่
ที่นี่เข่งละ10 บาท
10 บาท วันนี้เนี่ยถ้าได้10เข่งเราก็ต้องจ่ายเขาไป100 บาท
100 บาท
โอ้ก็คุ้มนะเศษกระจกเหลือขายได้
พอกระจกมาถึงนะคะก็ต้องมาคัดแยกสีค่ะอุปกรณ์ในการคัดแยกที่สำคัญก็คือขอเกี่ยวอันนี้แหละค่ะสีที่คัดแยกก็มีสีชาดำสีเขียวแล้วก็สีใสค่ะโดยสีใสเนี่ยจะมีราคาสูงสุดหลังจากแยกสีเสร็จแล้วก็จะมีรถ10ล้อจากโรงงานที่ใหญ่กว่ามารับไปค่ะ
มาทำอะไรคะ
มาขึ้นกระจกครับ
ตอนนี้นะคะรถบรรทุกจากสระบุรีที่ว่าจะมารับเศษกระจกก็เข้ามาแล้วนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆ ไปกันที่หนองแคสระบุรีเลยนะคะเพื่อจะดูว่าเศษกระจกที่นั่นเนี่ยจะมีมากมายมหาศาลสักแค่ไหน
จุดใหญ่มันอยู่นู่น ค่ะ
ที่จะเป็นวัตถุดิบในการส่งเข้าโรงงานทำกระจกค่ะ
ค่ะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบ
ที่นี่รับซื้อกระจกทั่วประเทศเลยหรือเปล่าคะ
ทั่วประเทศแหละฮะแล้วมีรถบริการถึงที่เลย
รับ เหรอคะ
มีรถบริการถึงที่
ไกลสุดที่ไปรับกระจกมา
ตอนนี้ก็มีเชียงรายหาดใหญ่ใช่
ค่ะ แล้วปริมาณกระจกเนี่ยที่รับมาต่อวันเนี่ยสักเท่าไหร่คะ
ก็ วันหนึ่งรับเข้ามาประมาณสักน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก60-70 ตัน
30 วันนี่ก็เอา30คูณเข้าไป
ก็1,800 กว่า
1,800 กว่าตันแล้วกระจกแบบไหนบ้างคะที่จะส่งโรงงานเพื่อเป็นวัตถุดิบนะคะ
ก็เป็นกระจกใส
ค่ะ
แล้วก็กระจกสีชาสีเขียวเนี่ยสามเฉดเนี่ยฮะที่เรารับอยู่
อืม กระจกเงาไม่ส่งเหรอคะ
เงาก็นี่ไม่รับฮะ
ไม่รับ
ไม่รับแต่ว่าเรามีลูกค้าบริการรับจาก ลูกร้านค้าเหมือนกันรับไปทิ้งรับบริการไปทิ้งให้อะไรเงี้ย
รับบริการทิ้งให้
ครับครับ
เมื่อเศษกระจกมาถึงที่นี่นะคะก็ต้องมีการคัดแยกอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อเอาสิ่งที่เจือปนอย่างเช่นกระดาษพลาสติกแล้วก็โลหะออกจากเศษกระจกค่ะแต่ว่าจะใช้แรงงานคนอย่างเดียวก็คงไม่ไหวนะคะเพราะว่าปริมาณกระจกก็มากขนาดนี้ก็เลยต้องมีเครื่องทุ่นแรงค่ะอย่างเช่นแม่เหล็กแล้วก็เครื่องแยกอลูมิเนียมมาช่วยกันคัดแยกโลหะออกจากกระจกค่ะเพราะว่าถ้ามีโลหะติดไปก็จะมีผลเสียในการหลอมกระจกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เศษกระจกล้วนๆไม่มีสิ่งอื่นเจือปนแล้วค่ะ
เศษกระจกจากทั่วประเทศนะคะที่ถูกมารวมกันที่นี่หลังจากถูกคัดแยกประเภทแล้วก็คัดแยกโลหะออกจากกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะถูก นำใส่รถบรรทุกคันนี้ค่ะแล้วก็นำไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตกระจกในโรงงานต่อไปค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มี